อ่ะ สวัสดีครับ นี่สวัสดีครับพ่อแดงครับ
อ่าสวัสดีครับ
อ่านี่พ่อทำอะไรครับ
โอ้ยขุนแหขุนแห คุณแหปะแห
ปะแหนะครับพี่น้อง วันนี้ฝนตกนี่ครับ ดูครับ
นี่
ตกมาตั้งแต่เมื่อคืนนี่ครับ ตก ตกจนไส้เดือนตายหมดเลยครับ ดูครับ โอ้สงสารไส้เดือนครับคือว่าน้ำน้ำมันแฉะ นี่ก็ยังตกอยู่ครับพายุเข้าเนาะ เนี่ยมาดู พ่อนะครับ ปะแหนะครับ วันนี้ไปหว่านแหกันนะครับ แห แหเอ็นสามเส้นห้านะครับ กำลัง ทำอย่างใหญ่เลย นี่ครับ นี่อีกผ่านคนหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับสายันครับ กำลัง อันนี้แหเก่าศอกเนาะพ่อเนาะ เก่าศอกเก่าศอกเอ็นนะครับ นี่กำลังปะ นะเดี๋ยวมาดู วิธีปะนะครับเดี๋ยวจะให้ดูไกลๆนะครับ
นี่ดึงขาดแต่ละปอกแต่ละ
นี่ครับ อันนี้เชือกฟางแดงๆนี่ผมมาร์กไว้นะครับ
นุ่นหมดเลยเนี่ยนี่
ไหน
ไปตรงหน่อย
ไหนจ้าไปเจ เดี๋ยว ท่านผู้ชมมองบ่เห็นไหมนี่เนี่ยครับรูแห อย่างใหญ่ อยู่กับลูกเลยครับ ดูวิธีการเริ่ม มันย้อนแสงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะลองทำทางนี้ดู
แกะเลยครับ
เออนี่เห็นแล้วของขาด มันมองบ่เห็น
อืมเป็นแฮเอ็นแฮติดกันอยู่นะ
กล้อง กล้องมันบ่จับ อ่ะ เดี๋ยวดูไปนะครับ
ตัวนี้เนี่ยมันขาดหายเนาะ เนี่ยมันขาดหายมันก็ต้องไปสูตรนี้
โอ้ มันมองบ่ชัดครับท่านผู้ชม
เนี่ยแหมันขาดหายเนาะ
มันเป็นแหซื้อแหตลาดมาครับแหต่อ ซื้อจาก ร้านเกษตรมาครับพี่น้อง
มันก็เลยต้องยาก
พอ พอได้หาอยู่หากิน ตามจริงแหสารผมก็มีเดี๋ยววันไหนผมจะ จะทำคลิปนะครับทำจอมแหดอกบัวนะครับเดี๋ยวจะให้ให้พ่อทำ เพื่อเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมที่อยากทำจอมแหเป็นเนาะ สอนอย่างละเอียดเลยเนาะพ่อ
เอาเที่ยวเลยแหละ
เออโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวคลิปนี้ดูปะแหไปก่อน นี่ครับเห็นตาอะไรเห็นยังเห็น พอจะมีได้แล้วค่อยมองเห็นครับนี่ อ่ะ
จ้ะ
อันนี้คือปะเป็นตาแหขึ้นมาแล้วครับแต่ว่ายังบ่แล้วเนาะ กันหลุดกันหลุด
กัน
กันหลุดอีกไปยักตาพอ
อันนี้พอแล้วพอแล้วพอแล้วฟองเดียว
นะ นะดูก่อนอ่ะจุดออก อ่ะแม่แพ้เมื่อกี้ นี่นะครับท่านผู้ชม มันขาดนี่ครับปะแหเรียบร้อยแล้ว อ่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าได้ไปหาปลาที่ถ่ายคลิปเอาสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ